นักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนออนไลน์กันนะ นะจ๊ะ ค่ะคุณครู หยิบชีทที่ครูบอกให้ปริ้นนะ ค่ะค่ะคุณครู อุ๊ย ลืมหยิบซีเรียลแป๊บนึงนะคะคุณครู ขอไปกินอาหารแป๊บนึงนะคะ หาได้จ้ะนักเรียน ฮ่า ไปในตู้เย็นสิ ของเล่นไฟใครเนี่ยน้องอีกแล้ว น้องเอาไปของเล่นน่ะ ใครก็ไม่รู้ ของหนูเองค่ะ <laughs> ยังไม่เรียนออนไลน์เหรอ ยังไม่เรียนค่ะ พี่ไปหยิบซีเรียลแป๊บนึง เออไหนซีเรียลนะ ไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ อ๋ออยากวาดรูปจัง ฮ่า ได้แล้วดินสอไปวาดรูปดีกว่า ไหนกระดาษนะอ้าวนั่นกระดาษนี่ วาดรูปดีกว่า อ้าวด้านนี้มีเขียนแล้วสงสัยต้องเขียนด้านวาดรูปด้านหลังมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า เออวาดรูปคนที่อย่าลืมของเล่นไฟด้วยสิเออวาด น่ารักสุด ไหนซีเรียลมองไม่เห็นเลยอ้าว แอบอยู่ตรงนี้นั่นเองอะไรเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลย อ่ะขอโทษนะคะครูเดี๋ยวหนูอ่ะ ชีทพี่หายไปไหนอ่ะ มา ตอนแต่แต่ตอนแรกมีชีท นักเรียนคะบ่นอะไรกันเนี่ยฮะตั้งใจเรียนค่ะหยิบชีทออกมานะคะ ขอขอโทษค่ะพอดีพอดีชีทไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วมันอยู่ไหนล่ะจ๊ะบอกครูบอกไปแล้วไงว่าให้ปิ้นมาจ้านักเรียนไม่ยอมปิ้นมาซะเลยจ้ะ ก็หนูปิ้นมาแล้วนะคะแล้วมันอยู่ไหนไม่รู้ ลืมพูดว่าลืมค่ะเหรอ เดี๋ยวโดนทำโทษไม่ทำโทษดีกว่าแค่หักคะแนนพอแล้ว แต่แต่ครูคะแต่หนูไม่ได้ หนูปิ้นนะคะ เออนักเรียนไปปิ้นใหม่เลยถ้าหาย โอ้ได้ค่ะครู ว่าเสร็จแล้วโชว์พี่ดีกว่า <laughs> พี่คะฮะอะไรจ๊ะพี่หาชีทไม่เจอช่วย พี่ดูรูปที่หนูวาดสิโอ้ยสวยจัง เดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ฮะคุณขุนจัง คุณขุนจัง ฮะ น้อง คะ นี่มันกระดาษที่ที่พี่ต้องต้องต้องเรียนอะแล้วแล้วมันสำคัญมากด้วยครูต้องทดสอบในนี้นะแล้วแล้วน้องไปไปไปวาดเขียน ไม่ได้ด้านหน้านี่คะด้านหลังไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรได้ไงน้องนี่มันสำคัญนะแต่แต่แต่ พี่ค่ะเกิด โอ้ยบอกแล้วไงให้ใช้กระดาษแผ่นอื่นไม่ใช้กระดาษแผ่นนี้ให้บอกว่าอยากได้กระดาษวาดรูปเนี่ยบอกพี่ก่อนพี่รู้มันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวน้องไม่รู้ทั้งขึ้นมาทำไง แต่แต่แต่พี่คะนี่ โอ้ย บอกแล้วไง เฮ้ย เห็นไหมกระดาษแค่เนี้ย เปลืองจะตายไปพี่อุตส่าห์ตั้งใจปริ้นเลยนะเนี่ยเครื่องปริ้นหมึกก็ใกล้จะหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยหมึกหมดแล้วด้วยแหละต้องไปปริ้นที่ไหนเนี่ยร้านขายปริ้นก็ต้องเสียตังค์อีกเพราะว่าเราต้องไปซื้ออีกสู้ปริ้นเองแล้วซื้อหมึกหมึกซื้อที่ไหนอ่ะไม่รู้อ่ะต้องไปบอกแม่อ่ะ แต่พี่คะก็หนูไม่มีกระดาษนี่ก็บอกแล้วไงให้บอกพี่ก่อน แต่แต่พี่ครับมันก็ไม่มีแล้วนี่ กระดาษ เอ สี่ หมดค่ะ ก็ใช้กระดาษอย่างอื่นสิกระดาษที่ใช้แล้วก็มันไม่ได้สิคะเพราะหนูใช้กระดาษที่ใช้แล้วมันก็ไม่สวยอีก เฮ้ย นักเรียน โอเคเรียนจบหมดคาบแล้วนะคะ เรียนครบหมดแล้วสำหรับคลิปนี้ สำหรับวิดีโอนี้ออนไลน์นี้นะคะ จบไปแล้วนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยเรียนใหม่นะคะบ๊ายบายนะคะนักเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเรียนใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะคุณครู ฮ่าเรียนเสร็จเรียบร้อย ฮ่า ถอดแว่นได้ละโอ้ย เล่นมือถือแป๊บนึง ไม่เล่นละพักสายตาบ้างดูออนไลน์ซะเยอะ อ๋อเล่นกับโคกี้ดีกว่าอ๋อโคกี้อ๋อฟลัฟฟี่ อ๋อตะกี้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  นี่ฉันมีรถใหม่ด้วยรถ แมลงเต่าทองเห็นไหมสวยใช่ไหมล่ะฮะตะกี้ ตะกี้ตะกี้ ฮ่า นี่ไปหาน้องดีกว่า นอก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 พี่จะน็อกทำไมเปิดประตูไว้อยู่แล้ว อ๋อจ้ะพี่พี่แกล้งน่ะ พี่ชอบแกล้งหนูหนูจะไปฟ้องแม่ แกล้งแต่บอกนี่โอ้ได้ ทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ เล่นกับหมาค่ะเล่นกับโตกีแล้วก็เล่นเหมือน ของเล่นแมลงเต่าทองอันนี้เป็นรถค่ะ หอไปบ้านลิต้ากันไหม บ้านลิต้าคือใครเหรอคะบ้านเพื่อนหนูน่ะ บ้านเพื่อนสนิทหนูอะใครอะทิต้าเหรอคะ เย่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  ฮูเร่ เย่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 อยากไปใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ เย่ได้ค่ะไปกันเลยได้ได้ได้ เตรียมกระเป๋านะไว้เก็บของ ของหนูล่ะอันกระเป๋าเหมือนพี่อ่ะอันนี้มีหรือเปล่า อ๋อมีค่ะนี่ค่ะโตกีฝากเอาไว้ฝากโตเกียวไว้โตเกียวมาโตเกียวมาคืนแล้วค่ะ อ๋อเก่งมากเลยจ้ะโตเกียว นี่หมาหนูค่ะ อ่ะมาเก็บของกระเป๋าพี่ว่างเปล่าเลยไม่มีอะไรเลย ใส่บังคอมไม่ต้องก็ถ่ายรูปเอาไป ไม่ต้องหรอกไม่ได้ถ่ายอะไรเลย อืมอะไรอีกนะ อ่ะตุ๊กตา ตุ๊กตาของใครเนี่ยอุ้ยอุ้ยเก้าอี้ไม่เอาไปสิอุ้ย อุ้ย อย่าลืมตุ๊กตาอีก พี่มาทำอะไรอ่ะ ตุ๊กตาของหนูหนูชอบฝากพี่เป็นประจำพี่จำได้น้องชอบบอก พี่เลยพกไปสิเป็นประจำเลยเนี่ย โอเคเสร็จเรียบร้อยนะ พก พกไปด้วย แล้วก็พกนี้ไปด้วย พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย เขาเก็บของไง ไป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 อุ้ยเดี๋ยวขอพี่เก็บของพวกนี้แป๊บนึงนะ โอเคแค่นี้แหละไป ไปกันก็ได้ค่ะโตกี goodbye นะ goodbye ฉันไม่นอนหลับ ฮ่าฮ่าฉันอย่าลืมสัตว์เลี้ยงของฉัน อีกตัวหนึ่งจะเอาไปด้วยเหรอนั่นเนี่ย อ่ะฮะเขาเป็นสัตว์เลี้ยงของหนูค่ะถ้าเอาไปอย่างนั้นก็พอค่ะ <laughs> ก็ได้จ้ะต้องดูแลมันอย่างดีด้วยนะไปแล้วใครอุ้มหนูอะคะอ๋อ เดินมาเองก็ได้มั้งมา สามสองหนึ่งอุ้ยทำไมพี่บอกแล้วไง อะไรพี่ก็หนูบอกแล้ว น่าเสียงอะไรเนี่ยไปดูกันน่าถึงบ้านลิต้าลิต้าแหละ นี่ก็บอกไปแล้วไงอย่าใช้กระดาษของพี่เนี่ยมันสำคัญโอ้ยเสียดายหมึกก็หมดละ นี่นี่ โอ้ยบอกแล้วอีอี อี อุ้ย ฮะ ทิต้าเป็นอะไร อุ้ยอุ้ยเอ้านี่ลิต้า อะไรฉันกำลังดุน้องอยู่อุ๊บ ลิต้าเธอทำอะไรกับน้องเธอเนี่ย เธอดุน้องเธอเหรอ ก็น้องฉันนั่นสิ ทำมันเลยกระดาษฉันอะกระดาษก็ซื้อใหม่ได้ทำอะไรกระดาษเนี่ย พับกระดาษจนยุ่ยเหรอ ก็ฟังฉันให้จบก่อนสิ ก็คือว่า ฉันเรียนออนไลน์อยู่อะเรียนออนไลน์จบแล้วนี่อย่ามาพูดแทรกฉันแล้วฉันเรียนออนไลน์นะตอนนี้เรียนจบแล้วฉันก็รู้แต่พอเรียนออนไลน์ฉันต้องการครูบอกว่าต้องการกระดาษใช่ครูต้องการกระดาษใช่ไหม ใช่สิอย่าฟังฉันก่อนแล้วได้กระดาษอะฉันน่ะก็ต้องจดจดอะไรแล้วครูไม่ได้บอกว่าต้องปริ้นก่อนปริ้นให้มันเป็นเขียนทั้งหมดอะครูบอกว่าต้องปริ้นฉันปริ้นแล้วฉันรู้ แล้วพอปริ้นนะฉันปริ้นได้แล้วแล้วฉันน่ะอยากไปกินคอนเฟลกเพราะคอนเฟลกฉันแช่ไว้ตู้เย็นเน่าไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วไม่เสียหรอหมดอายุอะ ไม่หรอกเพิ่งซื้อมาเมื่อวานแล้วแล้วแล้วฉันน่ะก็แช่ตู้เย็นออกมาหยิบน้องฉันนั่นแหละหยิบมา เอากระดาษที่ฉันปริ้นออกมาเนี่ยมาวาดรูปเล่นเนี่ยวาดรูปเล่นอะไรก็ไม่รู้แต่หนูวาดสวยไหมแค่อยากจะบอกแค่นี้ สวยแหละแต่ว่า ก็บอกอย่างเงี้ยทำไมต้องวาดกระดาษของพี่นี่มันกระดาษสำคัญ นี่คือ นี่ครูทดสอบคะแนนด้วยนะถ้าถ้าพี่ไม่รีบทำตอนเนี้ยครูจะว่าพี่เอา ว่าก็ว่าไปสิคะว่าจะว่าได้ไงล่ะว่าก็โดนดุอีกเหมือนน้องอ่ะ โดนดุอ่ะโดนพี่ดุอ่ะเป็นยังไงอ่ะร้องไห้เหมือนเดิมพี่ก็ร้องไห้อ่ะโดนครูดุอ่ะทำไงอ่ะ อ๋อ นั่นเสียงอะไรอ่ะไม่รู้ นี่ฉันก็บอกแล้วไงอย่าดุน้องก็น้องฉันทำแบบนั้นนะทำไงอ่ะฉันจะให้ทำยังไงอ่ะ เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเออกระเป๋ามั้งกระเป๋า เฮ้อ นี่ฉันบอกแล้วไงถ้าถ้าน้องทำเธอทำอย่างเงี้ยเธอก็แค่บอกว่าที่หลังอย่าทำแบบนั้นอีกกระดาษของพี่แค่พูดดีๆแค่ไม่ต้องดุก็พอแล้ว โอ้ เห็นไหมน้องที่ร้องไห้เธอทำให้น้องเธอไม่ร้องไห้เลย น้องเธอชอบกินอะไรอ่ะให้ของเล่นไหม ของเล่นเปลืองตังค์อีกเอาของเล่นเก่ากันแหละ ทำยังไงให้หยุดร้องไห้เนี่ย ฉันไม่รู้วิธี ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่หนูรู้วิธีนะหนูเป็นเพื่อนสนิทเขา นี่ทิต้าไม่เป็นไรไม่ต้องร้องนะ เอิมพี่เธอดุเพราะว่าเธอเป็นคน ทำนี่ทำวาดรูปในกระดาษพี่แต่ว่าไม่เป็นไรไว้วันหลังพี่เธอก็ปริ้นอ่ะ แต่พี่ฉันบอกว่าหมึกมันหมดแล้ว หมดหมดหมดแล้วเหรอ นั้น ให้ไปปริ้นที่บ้านไหมล่ะ ฮะ อะไรเหรอ พี่คะ ให้ ให้กระดาษของพี่ลิต้าที่ต้องทดสอบค่ะเก็บคะแนนในนั้นน่ะ ให้มาปริ้นที่บ้านพี่ได้ไหมอ่ะ อ๋อ ได้ได้ได้ อย่างนั้นก็พอใจ นิดหนึ่งอะแหละ แต่ไม่ค่อยพอใจมากขนาดนั้น นี่ทีต้าไม่ต้องร้องนะ ไม่ต้องร้อง นี่เรามาเล่นกันไหม ก็ได้ฉันไม่ได้ร้องฉันสะอื้น ไม่เป็นไร อ่ะ ฉันลืมไปกระเป๋าพี่พกของเล่นมา นี่นี่นี่กระเป๋าพี่ใช้มีของเล่นดูสิ หายร้องไห้แล้วใช่ไหม เมื่อกี้หายสะอื้นอย่างเดียวร้องไห้หยุดหายไปตั้งนานแล้ว อ๋อเหรอ เรามาเล่นกันต่อไหม อ่ะได้ <laughs> นี่ ฉันบอกแล้วไง โอ้ ก็ฉันจะปริ้นยังไงล่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอากลับไปปิดที่บ้านเดี๋ยวค่อยไปปริ้นให้เธอต่อ ก็ได้ แต่มันต้องเก็บคะแนนนะ ยังไม่ได้ส่งวันนี้นี่ เหรอ เธอยิ้มได้ไหม ไม่ได้ฉันโกรธอยู่น้องโกรธน้องอ่ะ อ่ะ ให้ อะไรอ่ะ หูฟัง <gasps> หูฟังเหรอ เย่เย่เย่หูฟัง หูฟังเธอให้ฉันเหรอ ไม่ใช่น่ะ อ้าวแล้วใครซื้ออ่ะ แม่เธอนั่นแหละ ซื้อมา แล้วฉันก็เลยเอามาให้เธอต่อ อขอบใจ ขอบใจฉันทำไมล่ะ ขอบคุณแม่เธอสิ อ๋อขอบคุณค่ะแม่ แล้วแม่เธออยู่ไหนเนี่ยทำธุระอ่ะ อ๋อได้หูฟังใหม่ สีก็สวยด้วยนะเนี่ย ชมพูออกม่วงๆเนี่ย โห ฉันสามารถฟังเพลง เล่นเกมอะไรได้แล้วเนี่ย เล่นเกมพักจี เล่นเกม Toca Life World ก็ได้แล้วเนี่ย อืม ชาฮูเร่ขอบใจจริงๆ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะ ขอไปดูนาฬิกาแป๊บหนึ่ง ฮะ หมดเวลาแล้วเหรอ เอิมทุกคนคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย เออตุ๊กตามันน่ารักจริงๆนะซื้อที่ไหนอ่ะ อ๋อสงสัยที่จะมอน่ะ พี่ฉันซื้อให้น่ะ เออก็สนุกดีเหมือนกันนะ แต่ทีหลังฉันจะบอกให้พี่เถอะ พี่ฉันซื้อให้ ขอบใจ ดีใจใช่ไหมแล้วได้หูฟังจากแม่เธอเนี่ย ดีใจ บ๊ายบายค่ะ